สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของเรานะคะ วันนี้ก็เลยจะพามา เล่นกับสัตว์นะคะ เพราะว่าตั้งแต่แบบเปิดเทอมเนาะ แบบ กลัวไม่เอาเบาๆ ตั้งแต่เปิดเทอมอะนั่นแหละก็ไม่ได้แบบไปโรงเรียนทุกวันอะไม่ได้เล่นกับสัตว์เลยจะพาไปเล่นทั้งน้องหมากระต่ายนกนะคะป่าเริ่มแรกจาก ก็ เมื่อกี้ลือน้ำทำไม ถามว่าเมื่อกี้ลือน้ำทำไม นี่เราก็จะเข้าไปในกรงเพื่อเล่นกับจากัวและชิตาคุณหนูชิตา คุณหนูชิตา อันนี้เราถ่ายเองนะคะพ่อทำหนมอยู่เนาะ มีลูกอมให้เลียด้วย นั่งลง เก่ง บอกชิต้า ตบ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  เอา เป็นไร สติดีป่ะเด็กวะ ใส่ร้อนจัด กลัว นั่งเฉยๆนั่งลง นั่งลง นั่งลง กลัวนั่งลงนั่งลง ชีจ้าด้วย แม่มาแล้ว แม่ซื้ออาหารมาให้กลัวแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ซื้ออาหารมาให้กลัวกินนะ เคปะต้องนั่งลงก่อน งูชิต้านั่งลงอยู่ข้างบน แต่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  เอ้า สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ FC ก่อน ชิต้าชิต้าชิวน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย แม่เอาอาหารมาให้เจ้ากล้วย ซื้ออาหารให้เจ้ากล้วยแล้ว จิตใจจิตใจเฮ้ งั้นทำไมกล้วยเลือดจนแม่มา
น้ำท่าให้เปลี่ยนมันอยู่นะ
ชิต้า มากินอาหารเร็ว
โอ้
โอเค แล้วมันก็ไม่กินนะแม่ อึ๊บอันหนึ่งลองกินซีใหญ่ไหมใหญ่ เอา ไม่กิน ชิต้ากินไหมชิต้าดีกว่าชิต้าเฉยยีเนาะ ชิต้ากินอ้ำกินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดไป ถ้าไม่กินก็ไป กินให้หมดโอเคเก่งจังเลยชิต้ากินอึ๊บต้องป้อนทีละชิ้น ทีละชิ้น มือไหน ก็มีอยู่มือเดียวนั่นแหละ จิมิจิบู
ขี้เหนียว
ยัง ให้กินอาหารอยู่ โอเค แม่มาตามแม่ตัวนี้ กว่าทางนี้ แม่ชิต้าเนี่ยกินเก่งแล้ว ชิต้าอ้วนๆ จ่อยจ่อย อาปากชิต้ามีฟันไหมกลัว จะบอกว่ากลัวจืด เอา ตกใจตกใจ ไปก็ไปดูกระต่ายนะคะกูจะกดเสร็จกันแล้วก็มาเล่นกับกระต่ายแล้วก็นก มาอันนี้คือน้องจุจุยนะคะ มาแนะนำก่อน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้ชื่อแต่ก็ถ้ารู้ชื่อแล้วก็ นั่นแหละโอเค นี่นะคะตัวนี้ชื่อสไป สไปตาสีฟ้าเนาะใช่ไหมลูกหมูใช่ไหมครับเป็นตัวผู้นะคะสไปกินอาหารเก่งมาก แล้วก็ตาสีแดงตัวนี้ตาสีแดงสวยมากเป็นตัวเมีย เห็นไหมตาแดงปะเห็นตาแดงไหม นั่นแหละกล้องอาจจะไม่ชัด นั่นแหละตาสีแดงนะคะหันตัวไปหน่อย นี่เป็นไงคู่เลย ตาสีแดงเป็นตัวเมียชื่อโรเซ่ เนาะโรเซ่เนาะ วีเก็บภาพบรรยากาศน่ารักจังเลยอะ เนาะ กรงนางนะคะ เอากรงน้องหมามาให้อยู่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูนกกันบ้างเหอะดูกระต่ายแป๊บเดียวเพราะอะไรบ้างคะ เพราะว่านางอ่ะแบบไม่ต้องกวนมากหรอกเพราะนางกินอาหารอยู่ กินเหล้ามาทุกทุกทุก ทุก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  ทุก ไปเดี๋ยวเราไปที่กรงนกกันเลยบาย เราไปดูกระต่ายมาเสร็จนะคะแล้วก็มาดูนก นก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 คุกกี้คุกกี้นะคะอันนี้เราจะไม่เข้าไปในกรงนะคะเพราะว่า แบบ <coughs> พูดง่ายๆว่ามันเปิดยาก หน่อยหนึ่ง คุกกี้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 น้องเป็นไรน้องเป็นไร น้องชื่อน้ำหวานน้ำหวานเป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังไข่อยู่มั้ง ในกรง น้ำหวานน้ำหวานฝากปิดช่องหน่อยได้ไหมน้ำหวาน น้ำหวานบอก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย